สวัสดีครับกับผมนายชัยยาพงขวากำนันตำบลยม ได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ในตำบลยมมีผู้เข้าร่วมโครงการ 11 แปลงครับ ทั้งนี้ได้ลงพื้นที่ติดตามผลร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าวังผาและผู้นำชุมชน
มีกิจกรรมร่วมกัน เช่น การเอามือสามัคคีระหว่างแปลง การสร้างฐานเรียนรู้เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อนำไปสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของครัวเรือน
ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่
มีการพัฒนาผลผลิต ซึ่งผลผลิตที่ออกจากแปลงโคกหนองนาโมเดล เป็นผลผลิตที่ปลอดสารพิษ เป็นพืชผักที่รับประทานแล้วเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อีกทั้งสามารถนำมาแปรรูปและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ นำไปต่อยอดสู่การเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป สามารถจำหน่ายในช่องทางการตลาดที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตลาดในหมู่บ้าน ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ ซึ่งนำไปสู่การขยายผลเป็นครัวเรือนต้นแบบ มีผู้เข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อไป ครัวเรือนที่ได้เข้าร่วมโครงการ ได้มีการจัดการพื้นที่ให้เหมาะกับพื้นที่การเกษตร นำภูมิปัญญาพื้นบ้านมาปรับใช้ในพื้นที่ การทำเกษตรอินทรีย์ และสร้างชีวิตที่มีความยั่งยืนอย่างที่สุด
ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ย ไม้ใต้ดิน แม้น
ในพื้นที่โคกได้มีการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เช่น ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ เลี้ยงปลา สร้างให้ครัวเรือนเป็นเกษตรกรพอกินพอใช้ เกิดเครือข่ายการพัฒนา โดยมีการบูรณาการทำงานระหว่างหน่วยงานราชการ เครือข่ายโคกหนองนาโมเดลอำเภอท่าวังผา สื่อมวลชน เครือข่ายครูพาทำ เครือข่ายกองทุนชุมชน ผู้นำชุมชน มีการปลูกพืชห้าระดับ เช่น ปลูกขิง ข่า พริก มะเขือ มะม่วง กระท้อน ขนุน ไผ่ แค กล้วย อ้อย ซึ่งเป็นแหล่งสร้างอาหารให้กับคนในครอบครัว มีแหล่งน้ำคลองไส้ไก่สำหรับเลี้ยงปลา ใช้เป็นอาหารและขาย อีกทั้งเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในทำการเกษตร ใช้ในยามหน้าแล้งได้ นา เป็นพื้นที่ปลูกข้าวอินทรีย์ตามแบบพื้นบ้าน ปลอดสารเคมี ไม่เป็นอันตรายทั้งคนที่ปลูก รวมถึงคนที่บริโภคโตย
จึงส่งผลให้เกษตรกรทุกคนที่เข้าร่วมโครงการได้รับประโยชน์อย่างที่สุด
ระดับ ไม้สูงไม้กล งสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม้